ใครที่กำลังเจอปัญหาปากเหม็น ฟันเหลือง น้ำลายบูด หินปูนหนา จัดการได้ง่ายๆ ด้วยนี่เลยค่ะ ยาสีฟัน Wonder Smile เป็นยาสีฟันที่มีสมุนไพรเข้มข้นถึง 12 ชนิด รวมทั้งมีวิตามินซี วิตามิน E และวิตามิน B2 ที่จะช่วยดีท็อกซ์ช่องปาก กำจัดสิ่งสกปรกออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยิ่งใครที่มีคราบหินปูนหนาๆ ยาสีฟันตัวนี้จะช่วยไปทำลายคราบหินปูนที่ฝังแน่นในฟันของเรา ป้องกันการเกิดหินปูนใหม่ และมีความอ่อนโยนต่อผิวฟัน ทำความสะอาดช่องปากได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ส่วนหนุ่มสาวคนไหนที่กำลังจัดฟันอยู่นะคะ ก็สามารถใช้ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่ายาสีฟัน Wonder Smile จะช่วยลดแบคทีเรียระหว่างวัน แล้วยังช่วยปรับสีฟันให้ดูขาวขึ้นอย่างมีระดับด้วยค่ะ บอกเลยว่ายาสีฟันสูตรนี้ไม่ผสมแป้ง ไม่ผสมน้ำตาล ไม่มีฟลูออไรด์แล้วก็ไม่มีสาร SLS ซึ่งเป็นสารขัดฟันที่ทำให้ฟันบางค่ะ ที่สำคัญหลอดนี้ช่วยประหยัดได้เยอะค่ะ แค่บีบใช้เท่าเมล็ดถั่วเขียวนิดเดียวก็เพียงพอทำให้สามารถใช้ได้มากกว่า 500 ครั้ง หรือประมาณ 6-7 เดือนเลยทีเดียว แล้วตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นด้วยนะคะ ซื้อ 1 แถม 1 ในราคาเพียง 490 บาท แถมส่งฟรีให้ด้วย แบบนี้คุ้มในคุ้มไปอีกค่ะ จบปัญหาฟันเหลืองมีกลิ่นปากน้ำลายบูด หินปูนหนาเสียวฟันฟันผุได้หลอดนี้เลยค่ะ ยาสีฟัน Wonder Smile